อ่ะน้องเลือกก้อยแล้วนะเอาอันนี้เลยใช่ไหมลูก
โอ้โหโห Merry Christmas
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า ซานต้าตอนนี้ทำของขวัญเสร็จแล้วนะ
โอ้โหโหดีมาก
เอลอะเตรียมของขวัญได้เยอะจริงๆเลย นี่ไงซานต้าดูสิเยอะจริงๆไหมล่ะ นี่มีหน้ากากวงกลมผู้คุมสควิดเกม นี่หน้ากากสามเหลี่ยม นี่หน้ากากดำ โอ้อันนี้ก็เป็นพวกพวงกุญแจ โอ้อันนี้เลย หมอน456ส่วนนี้เป็นหมอนตุ๊กตาสควิดเกม นี่เลย หมอนผู้คุม
เอลดีมากเด็กๆจะได้ดีใจของเยอะมาก
นี่เอล เธอติดสติกเกอร์ว่าอะไรเนี่ย กดติดตามพวกเราได้ที่ YouTube ช่องสามหมูซ่า Channel อ๋อ
โอ้โหโหไปกันเลย
อ้าวแล้วแจกที่ไหนอะซานต้า
แจกให้เด็กทุกคนเลย
โอเคค่ะ
ออกเดินทางได้เลย
อ๋อ ว่าแต่กวางอยู่ไหนเนี่ยแล้วทำไมฉันมานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
เจ้ากองหายไปไหนเนี่ย
นั่นสิ เฮ้ย นี่มันตัวอะไรน่ะ เฮ้ย นี่มันเจ้ากวาง นี่เจ้ากวางฉันจะไปกันข้างนอกแล้ว
ถึงแล้วซานต้าแซนตี้ เอล เอาของขวัญออกมาเลยโอ้โหโหโหซานต้า เจอเด็กหรือยัง
เจอแล้ว
เด็กอยู่ไหน ไปแจกเด็กๆกันเลย เราจะไปแจกของขวัญให้เด็กๆกันนะคะทุกคน เด็กๆคนไหนยังไม่นอน อยากได้ของขวัญเดี๋ยวแซนตี้นะคะเขาจะให้ทายหัวหรือก้อยถ้าทายถูกเดี๋ยวให้น้องเลือกของแซนตี้เลย
หนูเลือกหัวหรือก้อยพูด เอาหัวหรือก้อยพูด
เอาหัวดูก้อย
เอาเลือกอย่างเดียว
หัวก้อย
ก้อย
หัวก้อย
เอาหัวหรือก้อยเลือกอย่างเดียวหัว
เอาหัว
เอาหัว
หัวดูนะคะ ปุ๊บ ได้นะคะ
ก้อย
ได้ก้อยโอเคเดี๋ยวให้พวงกุญแจได้เลือกเอาเลยว่าพวงกุญแจเอาอะไรอดไปนิดเดียวเอง น้องเอารูปอะไรครับ
เอาเลือกเอาลูก
เอาเลย2-3 อันเอาไปเลยลูก เอาไปเลยแหละให้น้องไปเลย
แล้วโดนท้ายหัวหรือก้อย ก้อยอ่ะเอาก้อย
อ่ะ อันนี้น้องเอาก้อยใช่ไหมครับเอาก้อยเดี๋ยวพร้อมแล้ว เดี๋ยวมาดูเลยนะ
ได้แล้วโดนได้แล้ว
อ๋อ
ก้อย
ได้ก้อยน้องเลือกอะไรมีหน้ากากผู้คุมมีเอามาให้น้องดู
อ่ะจะเอาอะไรเนี่ยนะโดนเลือกเอาสามอย่าง อันนี้
เอาอันนี้เลยใช่ไหมลูกโอเคเอาอันนี้ไปเลยเอานี้ใส่ได้ปะลูก มีไซส์เล็กด้วยนะ
เอาเล็ก
ว่าเล่นไปแล้วไง
แล้วโดนชอบอันไหน อันนี้ไหมเท่ไหม
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้เท่ไหม
น้องเลือกอัน
เอานี้ไหม
มีแล้วที่บ้านมีแล้ว
ไหน
เอาไหนเอาสามเหลี่ยมหรือเอาอันนี้
สามเหลี่ยม
เอาสามเหลี่ยมไม่เอานี้เท่ดี
อันนี้เป็นหัวหน้าหน้ากากดำ
เนี่ยอันนี้เป็นหัวหน้าเลยนะเอาไม่เอา
พอแล้วไป
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้น้องเลือกใหม่ก็ได้แล้วนึง
อ่ะเริ่มใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่
โอเคน้องได้ไปแล้วเนาะ
โชว์ดิโชว์
ไหนโชว์หน่อยลูกนี่ซานต้ามาจอกมาแจกจริงๆใช่ไหมคะ
ครับผม
วันนี้เจอซานต้าใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับยัง
นั่นโดนนู่น
ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องสามหมูซ่าด้วยนะคะ
ครับ
ครับเสร็จ
นี่เลยตามนี้เลยตามส
ครับ
เล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่
ติกเกอร์เลยครับ
แล้วโดนดูเลย
โอเคเดี๋ยวเราให้น้องเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่า
เอา
น้องอยากได้อ่ะเอาหัวหรือก้อย
ไม่ใช่เอาหัวหรือก้อยพูด
เอาหัวหรือก้อยลูก
เลือกอย่างเดียวหัวหรือก้อย
น้องพูดเลยหัวหรือก้อย
เลือกอย่างเดียว
ก้อย ก้อยหรือหัวอ่ะ
ก้อยอะ
น้องเลือกก้อยแล้วนะ ลุ้นลุ้นลุ้น หัวอีกแล้ววะลูก ให้อีกรอบหนึ่งเลย3 รอบเลย โอเคไหมอ่ะน้องพูดใหม่เลยลูก
เอาหัวหรือก้อย เอาเลือกอย่างเดียว หัว
อ่ะหัว พร้อมลุ้นนะคะ
ได้แล้ว
อยู่ไหนลูก อ่ะรอบนี้ได้หัว
เอาหมอนดีกว่าลูกอันนี้หนูมีแล้วหน้ากากหนูมีแล้วเอาหมอนไหมหมอน นี่ไง โอกลานี่ไงโอกลา มีแล้วที่บ้านมีแล้วเดี๋ยวแม่มาให้ เนี่ยฟัง นี่ฟังดูพี่เขาเนี่ยใส่ชุดโอกลาเนี่ยนี่ก็โอกลา เลือกเอา
อ่ะเลือกเอาเลยลูก
หน้ากากไปหยิบ
เลือกเอาเลยครับ เอาอะไรครับ ได้หน้ากากดำโอเคนี่มีมาอีกคนหนึ่งแล้ว ทีนี้น้องอยากเล่นเกมกับพวกเราไหมคะ
อยากไหมครับ โอ้บอก
เล่นเกมง่ายๆเลยทายหัวหรือก้อย
โอ้ทายกับพี่เขาหัวหรือก้อย
เนี่ยทายกับซานต้ากับแซนตี้แล้วก็เอลเลย เอาอะไรลูกหัวหรือก้อย
เยี่ยม
หัวเอามาเลย
เหรียญไปไหนแล้วโอ้ เอาได้แล้ว
อ่ะได้หัว อ่ะ เลือกได้หมดเลยนะคะตุ๊กตาด้วย
โอ้นี่ไงเลื
ก็ได้นะ
ได้หมดหมอนก็ได้นะ
เอาอะไร
หมอนก็ได้
วางไม่เอาหมอนนะลูก เอาไปกอดเลยนะ
วางไม่เอาอยากได้โอโกลา
<laughs> น้อง456มีของขวัญด้วยเจอระหว่างทาง
ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องพวกเราด้วยนะคะ <laughs> สามหมูซ่า channel
สุขสันต์วัน Christmas นะครับ
ค่ะ
วางหยุดก่อนเห็นถุงเท้าอ่ะเขาวางไว้หน้าบ้าน
นี่เลยใส่พวงกุญแจ เฮ้ยบ้านหลังนี้เขากำลังเอาถุงเท้ามาแขวนพอดีเลย
โอ้เราเจอ คนพอดีเลย เอาของขวัญไปเลย
โฮโฮโฮ Merry Christmas
สำหรับวันนี้นะคะเราก็รู้สึกว่าสนุกสนานกันมากเลยใช่ไหมกวาง วันนี้กวางจะได้ไป ขับรถเอ้ยปกติกวางขับรถไหมเนี่ย ปกติกวางไม่ได้ขับรถนะกวางจะต้องคานโอ้ลืมให้กวางคานจริงๆเลยใช่ไหม ลืมให้กวางวิ่งแล้วเราก็ขี่กวางจริงๆเลย แต่คงเป็นไปไม่ได้เพราะเราต้องไปวิ่งบนถนนเดี๋ยวรถชนตายเลย โอเควันนี้นะคะก็จะบอกว่าความรู้สึกของซานต้านะคะเหนื่อยมากเลยต้องไปแจกของขวัญแบบกลางดึกเลยใช่ไหมเพื่อให้เด็กๆได้รู้สึกว่าวันนี้มีวัน Christmas จริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างเอลเติมของขวัญซะเยอะเลย รู้สึกเหนื่อยไหมคะวันนี้ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากใช่ไหมเอลแล้วเป็นไงบ้างคะแซนตี้คะ อ๋อคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่คุณได้เป็นแซนตี้1 ปีครั้งนี้กับการเป็นผู้หญิงอะค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะที่เขายอมแต่งตัวเป็นแซนตี้นะคะครั้งแรกจริงๆค่ะแล้วก็เราจะได้มาทำคลิปนี้กันก็รู้สึกว่าโอเคสนุกมากเลยแล้วก็ดีใจที่เด็กๆนะคะได้ของขวัญแล้วบางคนเด็กๆเขาก็มีความคิดว่าเอ๊ะ วัน Christmas เนี่ยจะได้ของขวัญจริงไหมใช่ไหม และวันนี้เขาก็ได้ของขวัญจากพวกเราจริงๆใช่ไหมคะและเราก็อยากได้ของขวัญจากซานต้าจริงๆใช่ไหมคะ
แต่พวกเราไม่ได้
แต่พวกเราก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะคะโอเคเดี๋ยวคืนนี้เราต้องรีบไปนอนก่อนเผื่อจะมีซานต้ามาที่บ้านใช่ไหมบ๊ายบายนะคะอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดความสนุกของพวกเรานะคะบ๊ายบาย